เดี๋ยววันนี้เรามาทำห่อหมกไข่มดแดงกับผักรวม เดี๋ยวค่อยรอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตอนนี้เราก็มาคั่วเครื่องแกงก่อนนะคั่วให้หอมๆเดี๋ยวค่อยเอาไปคลุกนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูช็อตต่อไป ทีนี้คั่วพริกแกงเครื่องแกงอะไรเสร็จ เราก็เอามาคลุกใส่กันคลุกเตรียมจะไปห่อหมกนะคะการห่อหมกก็ใช้ใบตองค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปสำหรับขั้นตอนนี้แค่นี้ก่อนอ่ะทีนี้ขั้นตอนการห่อก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อยก็เอาออกเอาออกเดี๋ยวมันจะห่อไม่ได้รู้สึกว่าสาวดอยจะโลภมากไปหน่อย <laughs> เนาะการห่อหมกห่อหมกแบบชาวดอยห่อหมกแบบบ้านๆขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะนี่ถ้าหมกถ้าหมกมันใหญ่มันก็จะประมาณนี้เห็นไหมเละตุ้มเป๊ะหลุดออกไปหลุดออกไปห่อมันก็เลยจะไม่ค่อยสวยแต่ไม่เป็นไรสาวดอยไม่ได้เน้นสวยเอากินได้ก็พอนี่ก็จะแบบนี้เลยไปอันนี้พอห่อเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็เตรียมเอาไปนึ่งกันเอาตอนนี้พอนึ่งเสร็จแล้วก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แต่อันนี้ไม่ได้ห่อนะคะที่ห่อยังนึ่งอยู่แต่ว่าอันนี้เอามาแบบนึ่งแบบถาดใส่เอาใบตองรองแล้วก็ใส่ถาดรวมทำแบบนี้ใส่ถาดแล้วก็เอาใส่รวมทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันหยุดสำหรับอันนี้ก็ที่ที่เราเอาห่อนะโอ้ยมืดตึ๊ดตื้อหน่อยนึงอันนี้คือที่เราเอาห่อก็มานึ่งต่ออันน้นไว้นึ่งกินอ่ะนี้ก็มากินกันเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะนี่เป็นข้าวหอมนิล <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเดิมขอบคุณค่ะ